สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมารีวิว Growth Mindset Journal อีกรอบนะคะ อย่างที่พี่ๆ หนูๆ เห็นนะคะ ว่าหนูอะได้เอาของอันหนึ่งไปแล้วนะคะ ว่าเป็น chapter 1 นะคะ เราจะมาถึง chapter นี้นะคะ ก็คือเป็น chapter 2 ของหนังสือ Growth Mindset Journal นะคะ สำหรับพี่ๆ น้องๆ ที่ยังไม่ได้กดช่องของหนูนะคะ ก็จะบอกไปเลยว่าอาจจะย้อนไปดูของอันนี้ก่อนก็ได้ หรือว่าพี่ๆ จะดูช่องอันนี้ก่อนนะคะ ซึ่งอันนี้เราก็จะมีตัวอย่าง พอเปิดเข้ามานะคะ เราก็จะมีพวก growth mindset ก็คือจะเป็นคำเปรียบเทียบระหว่างเจ้าตัวอิฐกับสมองที่เบ่งบานของเรานะคะ ซึ่งอย่างที่น้องๆ หนูๆ พี่ๆ ที่น่ารักทุกคนเห็นนะคะ ว่าตอนอันหนึ่งนะคะ หนูก็ได้อธิบายไปแล้วว่าสมองส่วนนี้จะยืดหยุ่นกว่าสมองส่วนนี้ ซึ่งเขาเปรียบเทียบว่าอัดกันเป็นก้อนอิฐ สร้างวิธีคิด mindset
ก็คือคำว่า mindset
เป็นสิ่งที่จำเป็น แล้วก็เราก็จะอ่านไปถึงตรงนี้นะคะ หนูก็จะข้ามมาที่ข้อมูลที่พี่ๆ น้องๆ หนูๆ ต้องรู้เลยนะคะ วิธีคิดแบบตายตัวแปลว่า fixed mindset และวิธีคิดแบบเติบโตแปลว่า growth mindset คนที่มี fixed mindset และ growth mindset มีความเชื่อหลายเรื่องที่แตกต่างกันนะคะ อย่างเห็นได้ชัดเลยจริงๆ